สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้อง เย็นวันนี้ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้อง แล้วก็ออกมาโพสต์แบบนี้หลังมีคนแซะเรื่องใบหน้าลาวพี่น้องจ้ะ แล้วก็ว่าต่างคนต่างความคิดต่างมุมมอง จะให้ถูกใจไปทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้ แม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้ะ มันนั่นต่างคนต่างความคิดต่างมุมมอง สิให้ถูกใจสู่คนมันเป็นไปบ่ได้อีหลี ซอแอนก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้องจ้ะ แล้วก็ว่าตาบ่ถึงซั่นพี่น้อง FC ก็ว่า แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งแล้วก็ว่า เว้าพื้นว่ากูไปฉีดหน้าหลายจนหน้าโหยดพะนะ ห่ามึงเอ้ย ซั่นก็ยังว่ากูไปถอนแข้ว ถอนแข้ว เว้าเลยเลยเด้อ กูสิหักแข้วมึงมาล้อมฮั้ว <laughs> ดักเด้ ว่าซั่นพี่น้อง บอสบอยพี่น้องจ้า อันนี้อีกโพสต์หนึ่งแล้วก็ว่า มาทวงว่าเฮาหน้าใหญ่หน้าโหยด โอ้ย บัดมึงหน้าคือแง่ตื่นเสียม กูคือบ่ท้วง เคยท้วง ว่าซั่น โอ้ยเนาะ ก็แม่นความลาวพี่น้อง ซอแอนลาวก็มาคอมเมนต์ โอ้ย ตาบ่ถึงของตัวนั้น ว่าซั่น โอ้ย แม่นความเจ้าละซอ ว่าซั่นพี่น้อง จั่งใดเขามาหาว่าเพิ่นคักแท้พี่น้อง ผู้ใดล่ะหนิ คนนี่เนาะ ห่าลางเทื่อเว้าหยังก็บ่คิดเด้เนาะพี่น้อง อยากหาว่าอิหยังคนอื่นก็ว่า บ่ฮู้จักคิดใส่ใจเขาใส่ใจเฮาเด้ คันคนไปว่าเจ้าของก็สิบ่พอใจเด้เนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ จั่งไปหาท้วงเพิ่น โอ้ย ลาวหล่อกะดอก บอสบอยศิริชัยนั่นแหม งึดหลายผู้เว้าก็ได้ FC ท่านอีกว่า ตั้งแต่ดูหมอลำมา แม่ก็เห็นลูกบอยนี่แหละที่เป็นพระเอกที่หล่อที่สุด และมีความขยันอดทนกตัญญูเป็นคนดี ที่แน่ๆ คือลูกบอยหล่อที่สุดแล้วค่ะ ท่านนี้ก็ว่าหล่อทั้งกายทั้งใจสุดยอดแล้วค่ะบอสบอย คนทวงน่ะหล่อส่ำบอสบอยบ่น้อ ข่อยขอเบิ่งหน้าแน่นะ ว่าซั่นพี่น้อง ท่านนี้ก็ว่าตัวจริงหล่อมาก หน้าไม่ใหญ่เลย อยากเห็นคนที่มาทวงเด้น้อ ต้องไปเห็นตัวจริงอย่างหล่อเลย หล่อมากค่ะบอสบอย ทุกวงการมีอิจฉาริษยา อย่าไปใส่ใจเลยค่ะ เสียสุขภาพจิตค่ะบอสบอย แม่นอีหลีนั่นล่ะพี่น้อง ทุกวงการมีอิจฉาริษยา บ่ต้องไปใส่ใจ โฟกัสที่ความสุข โฟกัสที่ผลงาน โฟกัสที่คิดบวก บอสบอย บ่ต้องไปสนใจดอกพวกอิจฉา แม่นเฮาสิดีปานใดมันก็คอมเมนต์เฮาไปในทางลบอยู่ดีล่ะ พวกอิจฉานะ ลูกบอย ข่อยหล่อมากเลย ใครว่าไม่หล่อสงสัยตาเสียบ่หือ ซั่น แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า ใช่ครับ จัดบ้างนะลูก พวกปากเสีย ไม่ดูหน้าตัวเองบ้างเลย จื่อบ่บาดนี้ อย่าให้บอยศิริชัยแซะเด้อ จุกฮอดปีหน้าพุ้นเด้ ว่าซั่น จั่งเป็น แม่นอีหลีพี่น้อง จั่งใดมาหาท้วงเพิ่นว่าจั่งซั้น ว่าซ่างว่าแท้ คันแม่นผู้นั้น ลาวบ่แม่นคนปกติ ซั่นพี่น้องจ๋า ต้องไปเห็นตัวจริงค่ะ คนที่ว่าจะบ่กล้าเว้าอีกค่ะ หล่อทั้งกายหล่อทั้งใจค่ะบอสบอย แม่นพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยเด้อ บ่ต้องไปสนใจดอก คนอิจฉาจั่งใดมันก็ว่าเฮาอยู่ดีนั่นล่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย